สวัสดีครับ วิธีการต่อวิธีการใส่ไฟเลี้ยว KSR ถ้าเราไม่ต่อใส่ไดโอดอย่างเงี้ย มันจะทำให้ไฟ ไฟเลี้ยวติดค้างทั้งสี่ดวง วิธีการแก้ไขก็คือซื้อไดโอดของของรถยนต์มา ตัด ตัดสายออก ไดโอดจะเป็นอย่างเงี้ย ไดโอดจะมีแถบสีขาว ทั้งสองข้าง ให้ต่อเข้าหากัน ให้ต่อหาเข้าหากันอย่างนี้เนี่ย บิดบิดเข้าหากันอย่างนี้ แล้วก็ ซ้ายก็เข้าเข้าข้างหนึ่งขวาก็เข้าเส้นหนึ่งเข้าอันไหนก็ได้ แล้วเราก็เอาหลอดไฟเลี้ยวที่เรา ตัดออกอะ เอาข้างไหนก็ได้ ข้างมาเข้าตัวตัวที่เรามัดรวมกันเนี่ย ไดโอดเนี่ยบนนี่คือขั้วบวกล่างคือล่างล่างคือขั้วลบ จะเป็นอย่างนี้ เปิดกุญแจ ถ้าเรา แค่แค่แค่ต่อใส่แค่แค่นี้มันมันก็จะทำให้ไฟเลี้ยวมันใช้งานได้หมดแล้ว แต่ถ้าเราอยากให้หลอดไฟตรงกลางเนี่ยไฟเลี้ยวเนี่ยตรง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 หน้าไม้เนี่ย มันทำงานด้วยเราก็ต้อง ต่อลงโครง ไฟก็จะสว่าง โครงตัวไหนก็ได้ มา ง่ายๆ แน่นแล้ว มา เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย ทำงานดูผ่านไปข้างหลัง เลี้ยวเลี้ยวขวา มามา มาได้ใกล้ๆอีกทีนึง ดูใกล้ๆทีนึง นี่นะ ขั้วไฟที่ที่เราตัดออกอันนึงเอาไปเข้าสาย โครง อันนึงมาเข้าตัวไดโอดไดโอดนี่คือไดโอดของรถยนต์นะผมไปขอซื้อเข้ามา คู่ละสิบบาทยี่สิบบาท ประมาณนี้
มาทางนะครับป้า จะล้างออกไหมน่ะ
โอเคครับผม